ในส่วนของ
มีเรื่อง มีเรื่องรบกวนสองเรื่อง
เป็นการยื่นเรื่อง
เรื่องแรกก็เรื่อง อุทยานแห่งชาติ ผมสงสัยว่าปปชไปให้คะแนนกรมอุทยานเนี่ยระดับ A Double A เนี่ยสองสามปีซ้อนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสงสัยนะกระบวนการการให้คะแนนหรือการประเมินเนี่ย เรื่องคุณธรรมและความโปร่งใสเนี่ยนะมันอาจจะผิดพลาดก็เลยมาสอบถามทางปปชนะครับว่าเรื่องนี้ ควรที่มีการทบทวนไหมนะครับหรือว่าควรจะต้องมีการปรับปรุงกระบวนการวิธีการในการประเมินส่วนเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่ ในอำเภอ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนผู้กำกับผอ.โรงเรียน นายกอบตนายกเทศมนตรีหลายคน จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในสถานที่ราชการในโรงเรียนแล้วก็เอาเหล้าเอาเบียร์มานั่งกินกัน ก็น่าจะฝ่าฝืนพรบควบคุมแอลกอฮอล์ปีห้าหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้อห้ามไว้นะการเป็นข้าราชการก็ต้องดูกฎหมายด้วยไม่ใช่ว่าจะใช้อำนาจบาตรใหญ่เกินไปนะ ซึ่งอยู่ในอำนาจปปชทั้งสิ้นก็เลยต้องมาร้องปปชวันนี้ครับ
ก็ นะสิ่งนี้เป็นเรื่อง ไอ ที เอ เนี่ย
ครับ
จริงๆเนี่ยปปชเนี่ยไม่ได้เป็นคนให้คะแนนประเมิน
อืม
ในที่นี้เนี่ยเราประเมินจากข้อมูล
อืม
มีทั้งบุคคลภายนอกนะครับที่เข้ามาติดต่อ
ครับ
แล้วก็ประเมินโดยคนที่อยู่ภายในองค์กรนะครับ
อืม
อย่างหนึ่งก็คือการประเมินในเรื่องของความโปร่งใสการเปิดเผยข้อมูลนะครับ
อืม อืม
ซึ่งเป็นการประเมินของหน่วยงาน
อืม
คะแนนที่ได้เนี่ย ก็ได้จากหน่วยงาน
อืม
นะครับเป็นการประเมินโดย โดยบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะครับ รายละเอียดนี้ก็คือ
คือคือผลมันปรากฏอย่างกรมอุทยานปรากฏอย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้วิธีการวิจัยไอ้วิธีการประเมินเนี่ยมันอาจจะผิดพลาดตรงไหนอย่างไรนี่ผมว่ามันต้องไปเช็ค กันหน่อย
เดี๋ยว
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะปรากฏอย่างอุทยานเนี่ยนะผลออกมา A บวก A บวก A บวกตลอดแต่สุดท้ายเราก็มาเจอ ฝุ่นอยู่ใต้พรมอยู่ทั้งสิ้น
ก็ทางปปชก็รับไว้นะครับจะส่งให้
ครับ
ทางสำนัก ไอ ที เอ ซึ่งเขารับผิดชอบ
ครับครับโอเคครับ
แป๊บนึงนะครับรบกวนมองกลางหน่อยครับ ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณท่าน สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
แข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณครับ
ปลอดโรคปลอดภัย
ขอบคุณครับ
โควิดไม่ต้องกลาย ขอบคุณนะ
พี่หมอคะขออนุญาตอีกทีนึงขออนุญาตสัมภาษณ์ของที่ท่านชี้แจงว่าปกติการประเมิน ไอ ที เอ ไม่ใช่หน้าที่ของปปชไม่ใช่มีที่เกี่ยวข้อง
ตรงกลางเลยท่านตรงกลางเลย
เรื่องการให้คะแนนเนี่ยครับ
วันแรก
เอาเอาไว้สัมภาษณ์สำนักที่เกี่ยวข้องดีกว่าผม
เอาเอาเดี๋ยวขอขอชี้แจงเหมือนเหมือนท่านผอ
ขอ เหมือนเหมือนที่พูดเมื่อกี้
ใช่ขอ
นิดนึง
ชี้แจง
ชี้แจงมีเบื้องต้นนะคะว่าแบบว่ามันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่พูดเมื่อกี้ค่ะขอ ขอบันทึกเสียง
นิดนึงค่ะนิดนึง ท่านผอเชิญนิดนึงค่ะปกติการประเมิน ไอ ที เอ ที่ท่านผอบอกเมื่อกี้ว่าปปชไม่ได้เป็นคนประเมินตรงนี้หน่วยงานไหนเป็นคนประเมินนะคะ
คือในเรื่องของการให้คะแนนนะครับ ไอ ที เอ ของหน่วยงานเนี่ย หลักๆเนี่ยก็จะมีข้อมูลอยู่ จากสามแหล่งนะครับ เป็นการประเมินของบุคลากรภายในองค์กรเองนะครับ สองเนี่ยก็เป็นการประเมินโดย บุคคลภายนอกนะครับที่มีส่วนได้เสียหรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนะครับ แหล่งที่สามเนี่ยเป็นการประเมินในเรื่องของความโปร่งใสเปิดเผยข้อมูลนะครับบนเว็บไซต์ครับ ครับ
แล้วพอ ไอ ที เอ ประเมินเสร็จปุ๊บมาต้องส่งให้ปปช ตรวจดูอีกทีนึงไหมคะหรือว่าพิจารณาดูอีกทีนึงเนี่ยค่ะ
ใช่ครับพอประเมินเสร็จเนี่ยเขาจะส่งผลคะแนนมาที่ปปชครับ เราก็จะประมวลผลครับ
แสดงว่าผลที่ได้รับก็คือผลที่ได้รับผ่านการประเมินมาแล้วอย่างนี้นะคะปปชไม่ได้ตรวจสอบ
เราเราต้องตรวจสอบในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของคะแนนนะครับ ครับ แต่ คะแนนเนี่ยก็มาจากแหล่งข้อมูลสามแหล่งที่มีการประเมินมาครับ ครับผม
คือด้วยความที่มันมันไม่สอดคล้องกับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นทีนี้ปปชก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะปปชเป็นคนประเมินหรือเปล่าแล้วเหมือนที่ท่านผอบอกว่าปปชเป็นคนประเมินมาจาก ไอ ที เอ อีกทีนึงแต่แต่ถ้าเห็นมันมีอะไรที่แบบไม่เหมาะสมหรือขัดแย้งกันทำไมปปชถึงยังประเมินหรือพิจารณาให้คะแนนในส่วนนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้เดี๋ยวต้องให้สำนัก ไอ ที เอ ที่เขารับผิดชอบนะครับ มามาวิเคราะห์ตอบปัญหาอีกครั้งหนึ่งครับครับ
แต่ว่าหลักๆหน้าที่ของปปชก็คือไม่ใช่โดยตรงที่ประเมินใช่ไหมคะ
คือคือปปชเนี่ยเป็น เจ้าของเครื่องมือชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าในการประเมินเนี่ยเป็นการประเมินโดยบุคคลที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานเขานะครับ ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ก่อน
รบกวนพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมคะพิมพ์ให้พี่เขาก็ได้ค่ะ
ครับวันนี้สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยมายื่นคำร้องต่อปปชนะครับ สองประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็เรื่องที่เป็นที่กล่าวขานแล้วก็รายงานกันของสื่อมวลชนและสังคมได้วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างมากก็คือการที่ปปป บกปปปร่วมกับทางปปช ไปสนธิกำลังแล้วเข้า จับกุมอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับเราค้นพบว่ามีการ มีซองเงิน หลายปึกนะครับรวมแล้วกว่าห้าล้านบาทในห้องทำงานของท่านอธิบดีนะครับซึ่งเรื่องนี้ทาง ตำรวจปปปนะครับและทางปปชต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะครับทางปปชเองก็คงต้องดำเนินการเกี่ยวกับการ ร่ำรวยผิดผิดปกตินะครับการทุจริตต่ออำนาจหน้าที่ราชการนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่ประเด็นที่ผมสงสัยแล้วก็สมาคมเห็นว่า มีข้อสงสัยอย่างมากก็คือเรื่องการ ประเมินในเรื่องของ คุณธรรมและความโปร่งใสนะครับหรือ ไอ ที เอ เนี่ยนะครับ ว่าทำไม หลายปีที่ผ่านมากรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นหน่วยงานที่ มีผลการปฏิบัติงานราชการเนี่ยด้วยความโปร่งใสและมีคุณธรรมเนี่ยอยู่ในระดับ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะครับ หรือในระดับ A หรือ ดับเบิล เอ มาโดยตลอดซึ่งข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับจากการเข้าจับกุมของบก.ปปป.และก็ปปช.เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าไอ้ผลการประเมินที่ผ่านมาเนี่ย มันตรงกันข้ามกับข้อเท็จจริงที่ปรากฏดังนั้นแล้วสมาคมเลยต้องมายื่น สอบถามท่านประธานปปช.ว่า ไอ้วิธีการประเมินนะครับ รูปแบบการประเมินหลักเกณฑ์การประเมินนะครับ ไอ ที เอ เอส เนี่ยนะครับ น่าจะไม่ถูกต้องนะครับจะระบบใดออกมาวางแผนอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมีการทบทวนเพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันก็อาจจะมีการเตรียมกันขึ้นมาได้นะเตรียมจากบุคลากรที่เกี่ยวข้องที่จะส่งข้อมูลรายงานข้อมูลเข้ามายัง ผู้ประเมินนะครับเพื่ออัพตัวเลขนะฮะอัพคะแนนให้ได้ คะแนนระดับสูงๆใกล้ร้อยนะครับอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง ซึ่งถ้าไม่มีการประเมินเนี่ยรูปแบบแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นมันก็จะกลายเป็นฝุ่นใต้พรมนะฮะขององค์กรต่างๆที่อยากที่จะอัพชื่อ องค์กรของตัวเองให้เป็นองค์กรที่ได้รับรางวัลหรือได้โล่ได้รับโล่ เกียรติยศจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับทุกปีนะครับแต่ข้อเท็จจริงกลับเป็นเรื่องที่อาจจะสร้างความเน่าเหม็นในระบบในองค์กรของตัวเองก็ได้ดังปรากฏที่เกิดขึ้นในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับงั้นยังมีอีกหลายกรมครับที่ผมคิดว่าอาจจะมีลักษณะใกล้เคียงกันกับกรมอุทยานนะครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ถูกเปิดแผลออกมาให้สังคมรับรู้เท่านั้นเองดังนั้นแล้ว ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของปปช.ฮะนอกจากจะไปแนะนำให้องค์กรต่างๆดำเนินการด้วยความโปร่งใสและสุจริตแล้วเนี่ยปปช.จะต้องมีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับในการที่จะ เช็คหรือ check balance องค์กรเหล่านี้ว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย จะมีความโปร่งใสมีคุณธรรมจริงอย่างที่ปปช.พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้หรือไม่ครับ
พี่ศรีสุวรรณอย่างท่านผอบอกเมื่อกี้ค่ะว่าการประเมินมันไม่ใช่ปปชที่ประเมินโดยตรงมันประเมินมาจากหน่วยงาน ไอ ที เอ อีกทีนึงเนี้ย หลังจากนี้จะมีการไปยื่น
คือถ้าใช้ระบบเดิมเนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเช่นเดียวกับระบบที่เกิดขึ้นนะครับงั้นผมคิดว่ามันควรต้องมีการเปลี่ยนวิธีการประเมินใหม่นะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันก็อาจจะมีการเตรียมกันขึ้นมาได้นะให้บุคลากรที่มาติดต่อโน่นนี่นั่นเนี่ยจะทำจดหมายเข้ามาแล้วก็ยกย่องเชิดชูองค์กรผมให้ให้อยู่ในระดับคะแนนดีๆมากอย่างเงี้ยนะทั้งซึ่งมันควรที่จะเป็นการประเมินที่มีมาตรฐานมากกว่านี้นะครับเมื่อเราพบว่ามันมีจุดโบเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขนะครับไม่ใช่ยังใช้รูปแบบหรือวิธีการประเมินแบบเดิมๆหรือหลักเกณฑ์เดิมๆมันคงไม่ใช่นะครับ
แล้วหลังจากนี้จะไปยื่นร้องหน่วยงานที่เกี่ยวกับการประเมิน ไอ ที เอ อีกรอบหนึ่งไหมคะ
ผมผมคิดว่าหน่วยงานประเมินมันก็คือปปชนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะตั้ง คณะกรรมการคณะอนุกรรมการเข้าไปประเมินนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวปปปชโดยตรงเท่านั้นเองแต่คนที่กำหนด วิธีการประเมินหลักเกณฑ์การประเมินเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงมันมาจากปปชทั้งสิ้นครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะก็ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับในส่วนประเด็นเรื่องของ อาการประเมิน
มีไหมที่ไหน
ในส่วนของ เอ ที เอ ค่ะ พี่ศรีเห็นเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของมมทหนึ่งอันนี้ยังไงนะคะ
คือ ผมได้ยื่น ร้องเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้ดำเนินการ ตั้งคณะกรรมการเอาผิดท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยที่ออกมา เขาเรียกอะไรออกมาบูลลี่ หรือเหยียดหยามหรือดูหมิ่น ผู้ใต้บังคับบัญชาในการประชุมของกระทรวงนะฮะผ่าน video conference เมื่อ สัปดาห์ก่อนนี้นะครับเราก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่า คำพูดคำจาของท่านนั้นถูกเผยแพร่ไปในสื่อโซเชียลออนไลน์ในไลน์ใน เฟซบุ๊ก อะไรเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งคำพูดต่างๆเหล่านี้เป็นคำพูดที่ ผมคิดว่าคนในระดับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยไม่ควรจะพูดหรือแม้แต่กระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ไม่ควรใช้คำพูดนี้ จะไปด่าลูกน้องว่าเป็นควายหรือโง่หรือไอ้ตัว ไม่ดีนี่เงี้ยผมว่าไม่น่าไม่น่าจะใช้คำพูดนี้ ท่านออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าเป็นการหยอกเย้าเย้าแย่ผมเป็นคนบุคลิกอย่างนี้ผมว่าไม่ใช่นี่เป็นการแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆนะครับ เพราะว่าการเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยแล้วอยู่ในในกระทรวงที่กำหนดในเรื่องของคุณคุณธรรม เป็นคณะกรรมการคุณธรรม ของกระทรวงด้วยเนี่ยมันควรจะต้องมีการระมัดระวังแม้ว่าบุคลิกตัวเองอาจจะเป็นคนผงผางอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็ควรต้องใช้ระมัดระวังโดยเฉพาะการพูดต่อที่สาธารณะในที่ประชุม conference ทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดรับรู้รับทราบกันโดยทั่วไปและการไปบูลลี่สถาบันการศึกษาอื่นนะครับว่าเขาอาจจะมีคุณภาพการศึกษาไม่ดีคุณภาพการศึกษาที่ต่ำถึงขนาดมาเยาะเย้ยถากถางอย่างนี้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แล้วคุณ สงกรานต์เองในฐานะนายกสมาคมศิษย์เก่าม สถาบันที่ถูกบูลลี่ไปเองก็ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษฐานหมิ่นประมาทและนำเข้า สู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วซึ่งเรื่องนี้นอกจากจะเป็นเรื่อง การฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมแล้วเนี่ย มันก็เข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ฐานดูหมิ่นด้วยนะครับอย่างนี้เป็นต้นนอกจากนั้นยังมีความผิดในเรื่องของพรบ คอมพิวเตอร์เขาพูดผ่าน video conference นะครับอย่างนี้เป็นต้นและเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องใหญ่ ท่านอาจจะมองเป็นเรื่องเล็กอย่างไรก็แล้วแต่แต่สังคมมองเป็นเรื่องใหญ่ผมทำหนังสือถึงท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้โดยตรง และในที่สุดท่านจะต้อง มีบทลงโทษไม่ใช่แค่ตักเตือนนะฮะแต่อาจจะมีบทลงโทษที่หนักนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับอาจจะต้องถึงขั้นให้ออกจากราชการหรือโยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งอื่นนะครับไม่ควรจะมานั่งในเก้าอี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยอีกต่อไปครับ
คือพี่ศรีสุวรรณมองว่าพฤติกรรมแบบนี้ก็คือไม่ควรจะมานั่งเก้าอี้นี้ควรจะออกจากราชการไปเลยเนี่ยถึงแม้ท่านจะออกมาบอกว่าเป็นการหยอกล้อกัน
ครับก็ กระทรวงมหาดไทยเป็นกระทรวงบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศและเป็นกระทรวงเกรด A เบอร์หนึ่งของของทุกกระทรวงนะครับฉะนั้นผู้ที่มานั่งเป็น ผู้บริหารสูงสุดในระบบราชการเนี่ยก็คือปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับฉะนั้นการมาพูดในลักษณะเช่นนี้ผ่าน video conference ไปทุกจังหวัดทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยมันจะมาบอกว่าเป็นเรื่องการหยอกเย้าเนี่ยคงไม่ใช่นะครับถ้าจะกลับไปดูประวัติของท่านสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรืออธิบดีกรมพัฒนาชุมชนเนี่ยท่านก็เคยมีเกษียณหนังสือราชการแล้วใช้คำพูดด่าโดยตรงเนี่ย ว่าไอ้ควายไอ้โง่เนี่ยในหนังสือราชการเนี่ยแบบนี้หรือว่าเป็นเรื่องหยอกเย้ากับเซ้าแหยงไม่ใช่ แต่มันเป็นเรื่องของกมลสันของท่านต่างหากนะครับงั้นเอาคนประเภทนี้มานั่งเป็นเบอร์หนึ่งในระบบราชการของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมว่าไม่ใช่นะฮะมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายกันได้แล้วไม่งั้นมันก็จะถูกเอ่อเลียนแบบนะฮะไปยังกระทรวงทบวงกรมอื่นๆว่า ปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นปลัดเบอร์หนึ่งของกระทรวงนี่ยังพูดได้แล้วทำไม อธิบดีหรือปลัดกระทรวงอื่นจะพูดไม่ได้ถ้าไม่มีความผิดในเรื่องนี้เลยนะครับ
จะไปยื่นร้องกระทรวงมหาดไทย
ผมผมทำหนังสือร้องไปแล้วฮะโดยตรงไปแล้ว โอเคนะครับ
แล้วในส่วนของในอำเภอนี้นะคะเรื่องนี้แบบมายื่นเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องเอ่อเรื่องเอ่อการจัดงานกีฬาสังสรรค์ นะครับของ เอ่ออำเภอลี้ เขาจัดงานกีฬาประจำปีกันเนี่ยนะครับแล้วก็ในวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาช่วงเย็นเนี่ยมีการจัดเลี้ยงสังสรรค์ที่โรงเรียน ในอำเภอลี้นะครับโรงเรียนประจำอำเภอลี้เนี่ยนะครับในหอประชุมโรงเรียนแล้วก็มีการแสดงดนตรีนักร้องนักดนตรีมาเต็มนะครับแล้วก็มีพิธีมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศกีฬาที่แข่งขันกันมาหลายวันนะครับปรากฏว่าในงานดังกล่าวเนี่ยมีการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งสุราทั้งเบียร์นะครับมากินกันอย่างโจ๋งครึ่ม โจ่งแจ้งนะครับซึ่งผู้ที่มาร่วมงานก็เป็นนายกอบตนายกเทศมนตรีนะครับของเทศบาล มีผอ.โรงเรียนมีผู้กำกับสถานี ภูธรลี้นายอำเภอลี้นะครับมาเป็นประธานในงานเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยกฎหมายพรบควบคุมแอลกอฮอล์ปีห้าหนึ่งระบุไว้ชัดเจนว่าห้าม จำหน่ายและห้ามดื่มสุราในสถานที่ราชการ ห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถาบันการศึกษา ในราชการข้อหนึ่งนะในสถาบันการศึกษาอีกข้อหนึ่งโรงเรียนเป็นสถานที่ราชการโรงเรียนเป็นสถาบันการศึกษามันผิดทั้งสองข้อดังนั้นแล้วนายอำเภอจะอ้างว่าผมเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ออกไปผู้กำกับจะอ้างว่าผมเข้ามาแป๊บเดียวแล้วออกไปเนี่ยคงไม่ได้รวมทั้งเจ้าของงานหรือเจ้าภาพเนี่ย ก็คือนายกอบตในพื้นที่นะครับรวมทั้งผอ.โรงเรียนที่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ด้วยก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ตามกฎหมายที่ระบุไว้นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่อยู่ภายใต้การตรวจสอบแล้วก็ลงโทษของปปช.ทั้งสิ้นผมก็เลยต้องนำความมาร้องให้ปปช.เอาผิดและลงโทษบุคคลเหล่านี้ไม่เช่นนั้น หน่วยงานทุกหน่วยในประเทศไทยเนี่ยอยากจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์เอาสุราเอาเครื่องดื่มไป ฉลองกันในโรงเรียนในสถาบันในสถานที่ราชการก็ได้อย่างนั้นหรือเหมือนล่าสุดที่คุณพยาบาลสาวและเพื่อนออกมาฉลองกันในโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็มาถ่ายคลิปโชว์กันอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะครับกฎหมายควบคุมแอลกอฮอล์ระบุไว้ชัดเจนว่าห้ามดื่มสุราห้ามจำหน่ายสุราในสถานที่ราชการโดยเด็ดขาดยกเว้นในบ้านพักตัวเองนะครับในสถานที่ราชการนั้นสามารถทำได้ครับ
ซึ่งดูแล้วเหมือนทุกคนจะปัดความรับผิดชอบว่าแบบเอ่อเข้ามาแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าคุณศรีสุวรรณไม่มาร้องก็เรื่องนี้ก็คงน่าจะเงียบหายไป
ผมมีหลักฐานนอกจากที่จะผมจะโพสต์อยู่ในเว็บในโพสต์ เฟซบุ๊ก ของผมแล้วผมยังมีหลักฐานมากกว่านี้เยอะแยะนะครับมีทั้งคลิปวิดีโออะไรเยอะแยะมากมายครับแต่ถึงเวลาทางปปช.จะเรียกผมสอบรอบสองอีกครั้งเดี๋ยวผมจะเอาหลักฐานทั้งหมดมาโชว์ให้ปปช.รู้ว่าข้อเท็จจริงมันไม่ได้อยู่ในแค่โพสต์ ของผม ใน เฟซบุ๊ก เท่านั้นนะครับแต่ว่าข้อมูลข้อเท็จจริงยังมีมากกว่านั้น เราจะมีรูปภาพของนายอำเภอรูปภาพของ ผู้กำกับนะฮะนั่ง อยู่ในบริเวณงานแล้วจะมาอ้างว่าไปแป๊บเดียวคงไม่ใช่ครับ โอเคครับ
โอเคค่ะ